กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Perspective 4 วันนี้ช่องของเรานั้นจะพาไปดู มุมมองชาวต่างชาติซุปเปอร์เล็กปะทะทาเครุ ตำแหน่งแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทต้องสั่นคลอน ความเสียดายของแฟนมวย โตว่าเสียดายอย่างยิ่งเมื่อทราบข่าวทางการว่า รถถังจิตรเมืองนนท์ฝึกซ้อมจนเจ็บป่วยและต้องถอนชกกับทาเครุเซกาวะในการแข่งขัน ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ ในงานคิกบ็อกซิ่งซูเปอร์ไฟท์5ยกศึก ONE 165 ด้วยเหตุการณ์นี้ ONE จึงต้องทำการปรับเปลี่ยนเพื่อให้การแข่งขันดำเนินไปได้ตามปกติ โดยผู้ที่จะเข้ามาแข่งแทนรถถังคือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า ซึ่งเพิ่งได้ชนะคู่แข่งของเขาได้ในศึกประวัติศาสตร์ ONE ลุมพินี 34 เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2566 หลังจากเรื่องนี้ได้มีการเผยแพร่ออกไปก็ได้มีคนมาแสดงมุมมองหลากหลายมุมมอง มาฟังกันเลยครับว่าพวกเขาจะมีมุมมองเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากมุมมองแรกครับ ซุปเปอร์เล็กมีระเบียบวิธีที่น่าประทับใจเช่นเคย ทาเครุยังทำการแสดงที่น่าตื่นเต้นอีกด้วย หากเขายังคงอยู่ใน ONE ฉันจะติดตามการต่อสู้ของเขาอย่างแน่นอน มุมมองต่อไปครับ นักสู้ทั้งสองใช้ลูกเตะต่างกัน ทาเครุใช้ลูกเตะของเขาเพื่อแกล้งปลอมๆเท่านั้น ขณะที่ซุปเปอร์เล็กใช้ลูกเตะเพื่อสร้างความเสียหายให้กับจังหวะและทำลายแขนขาของทาเครุ มุมมองต่อไปครับ ซุปเปอร์เล็กมีฝีมือในการแกล้งและหลบหลีก ส่วนทาเครุก็มีหมัดและเตะขาได้ดีมาก ความเร็วของการเตะขาตะกั่วถึงแม้จะโดนขาซ้ายอย่างต่อเนื่อง ก็ถือว่าโดดเด่น การต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ พวกเขาทั้งสองมีความสนุกสนาน มุมมองต่อไปครับ ฉันชอบนักสู้ทั้งสองคนนี้ แต่บางสิ่งเกี่ยวกับนักสู้ชาวไทยที่เติบโตมาเพื่อการต่อสู้เพื่อหาอาหารนั้นก็ไม่มีใครหยุดยั้งได้ ที่บอกว่าถ้าได้จะลดเท่ากับซูเปอร์เล็กได้นั่นก็คือเรื่องที่น่าประทับใจ มุมมองต่อไปครับ ในระหว่างที่อะดรีนาลีนพุ่งพล่านไม่มีใครรู้สึกอะไร คุณลองจินตนาการถึงความเจ็บปวดที่ทาเครุต้องเผชิญเมื่อเลือดของเขาเย็นลง ต้นขาลีบโดยสิ้นเชิง มุมมองต่อไปครับ เพื่อนๆ เราต้องสนับสนุนนักรบเหล่านี้และ ONE FC แสดงความคิดเห็น กดไลค์และแชร์ให้มากที่สุด วิธีนี้จะทำให้คุณแสดงความเคารพต่อนักรบเหล่านี้ มุมมองต่อไปครับ ฉันหมายถึงว่าทาเครุเป็นนักชกที่เก่งที่สุด แต่เขามีปัญหาใหญ่เกี่ยวกับการข้ามระยะไกลเพื่อพยายามเข้าใกล้มากขึ้น วงเล็บอย่างที่รู้ไหม เขาต้องเข้าใกล้หมัด ทุกครั้งที่ทำแบบนั้นเขาจะได้ลูกเตะต่ำจากซุปเปอร์เล็ก มันเป็นเรื่องของวิธีการที่จะ ข้ามมนุษย์ระยะไกลนั่น และเขาไม่สามารถเข้าใกล้คู่ต่อสู้ได้ เคารพนักสู้ทั้งสองอย่างบ้าคลั่ง พวกเขากล้าหาญมาก ในคอมเมนต์นี้เขาหมายถึงว่าการที่ทาเครุนั่นจะเข้าถึงตัวซุปเปอร์เล็กได้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะวงสวิงของซุปเปอร์เล็กนั่นมีความกว้าง ถ้าเข้าไปก็ต้องโดนหมัดอยู่ดี มุมมองต่อไปครับ อินเซน ใครก็ตามที่ดูแลสภาพร่างกายของชายเหล่านี้ต้องเป็นคนที่เศร้าที่สุดแน่นอน เอาพุทที่ต่อเนื่องอย่างไม่น่าเชื่อและการยิงที่หนักหน่วง การยิงที่หนักหน่วงหมายถึงลูกเตะของซุปเปอร์เล็กที่เตะใส่ทาเครุนะครับ มุมมองต่อไปครับ เป็นเรื่องน่ายินดีที่ได้เห็นแต่ละคนใช้ความแข็งแกร่งภายในของตนต่อสู้กับความท้าทายเพื่อเพิ่มความมั่นใจในตนเอง อย่างไรก็ตามโดยส่วนตัวแล้ว ฉันมักจะตื่นขึ้นมาหลังจากคืนที่เต็มไปด้วยฝันร้าย ต้องต่อสู้กับบาดแผลทางอารมณ์ที่ทำลายตัวเองและการต่อสู้ภายใน โดยไม่มีใครคอยให้การสนับสนุน มันน่าท้อใจเมื่อฉันพยายามดิ้นรนเพื่อก้าวหน้าหรือคาดหวังอนาคตที่สดใส ฉันรู้ว่าฉันควรได้รับวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า แต่การเดินทางไปสู่มันดูเหมือนจะลำบากมาก สู้ๆครับนักมวยทั้งสองคน มุมมองต่อไปครับ จะลงไปเป็นหนึ่งในไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ฉันยืนขึ้นอย่างแท้จริงในขณะที่ดูการแสดงสดนี้ มันบ้าไปแล้วจริงๆ ฉันหวังว่าทั้งคู่จะได้รับค่าตอบแทนอย่างไม่เห็นแก่ตัว การไม่ให้โบนัสแก่ทาเครุเหมือนกันในตอนท้ายเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ แต่นั่นอาจรวมอยู่ในกระเป๋าเงินของเขาแล้ว มุมมองต่อไปครับ ถ้าไม่ใช่การเตะขาที่โหดขนาดนั้น ซูเปอร์เล็กคงเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในการฝ่าแรงกดดันของทาเครุ ซูเปอร์เล็กยังสร้างการกระทุ้งที่ดีในการต่อสู้อีกด้วย ศอกที่ยิงจากทาเครุยก3เหมือนจะเจ็บ ซุปเปอร์เล็กแต่ซุปเปอร์เล็กก็สู้ได้ดีมาก นี่คือการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม ยกมือให้กับนักรบทั้งสองคนนี้ ท่านต่อไปครับ การประกวดครั้งนี้เป็นการต่อสู้แบบคอและคอ หรือการต่อสู้ที่สูสีมาก กล่าวโดยสรุปมันคือการต่อสู้ระหว่างลูกเตะของซูเปอร์เล็กและหมัดของทาเครุ และในที่สุดขาของซูเปอร์เล็กก็ได้รับชัยเหนือหมัดของทาเครุ โดยมีความแตกต่างเล็กน้อยมากหรือน้อยมีใครเห็นด้วยไหม สำหรับความคิดเห็นในวิดีโอนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติส่วนหนึ่งเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นของชาวต่างชาติทั้งหมดได้ครับ